ช่วงนี้เนี่ยผมจะเล่นแต่ตัว meta ก็เพราะว่ามันเป็นตัวที่ไม่ต้องฝึกฝนนะแค่หยิบมาก็เก่งเลย แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวนอก meta เนี่ยจะนำมาไต่ rank ไม่ได้นะครับ ตัวนอก meta เนี่ยมักจะต้องเล่นบ่อยๆเล่นให้ชำนาญนะครับถึงจะสามารถดึงพลังสู้กับตัว meta เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูตัวนอก meta อย่าง Crystal maiden กันมากครับก็เป็นอีกหนึ่งลูกรักของผมเลยที่ผมชอบเล่นมากนะสำหรับใครที่มีตัวที่รักที่ชอบเนี่ยก็เอาไปไต่ rank ได้เลยนะเว้ยไม่ต้องซีเรียสเล่นฮีโร่ของคุณให้เก่งครับยังไงคุณก็ชนะได้อยู่แล้ว
That was unreal.
สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็มาขาย Crystal maiden มิติอีกมิติหนึ่งนะ เป็นมิติที่ทำให้ตัวเราเนี่ยรี mana แรงขึ้น หมายความว่าถ้าเราซื้อตัว Clarity มา1อันเนี่ย จะทำให้เรามี mana ใช้แบบเหลือๆเลย แบบเหลือๆจริงๆอ่ะคุณกด skill แบบสแปมได้เลยในเลนนะ ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่แสบพอสมควรเลย แล้วก็ทุกครั้งที่เราใช้ skill เนี่ยก็จะไปเพิ่ม mana ให้เพื่อนร่วมทีมด้วย อันนี้ก็ลงล็อกพอดี เพราะว่าทีมเราเนี่ยมี Storm อีกตัวหนึ่งที่น่าเอาไปจับคู่ด้วยก็จะเป็นเมดูซ่านะ แต่เมดูซ่าไม่ค่อยเก่งอะช่วงนี้ ซึ่งสายเนี่ยจะเก่งช่วง lane phase เป็นพิเศษนะ เพราะว่ามันกด spam skill ได้เยอะนะ ช่วงต้นเกมเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีอะไรแหละ เราเก็บ bounty rune นะครับ ก็เห็นว่าอีกฝั่งเนี่ยไม่ได้อยู่ด้านบนยันเยอะนะ ก็เลยขึ้นไปเก็บแย่งของอีกฝั่งที่อยู่ด้านบนด้วยเลย
Let's go.
กลายเป็นว่ามาเจอทางฝั่งของ DK พอดี แล้วก็ตอนนี้เป็นตาแรกที่ผม ลองเล่น Crystal maiden สายนี้ ก็เลย ทดลองใช้ mana แบบเปลืองๆมาเลยดูดีกว่านะว่าเป็นยังไง
I'm Gabe Newell.
ก็หวด หน้า DK ก่อนเลย
You've just achieved first blood. Thanks and have fun.
Here I come. Agreed. Ice, take you.
ผลจากการที่เราต่อ DK ไปเมื่อกี้นะครับทำให้เพื่อนเราเนี่ยปิดคิว DK ไปได้ง่ายนะเพราะว่าเลือดมันเข้าเลนมาก็เหลือครึ่งหลอดละ ส่วนทางผมที่ใช้ mana หมดแล้วนะก็ลองกด Clarity ดูเว้ย ทันทีที่ผมเห็น mana มันเด้งเนี่ยผมก็รู้เลยว่าเชี่ยแม่งแซบอยู่นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเอาไปเล่น sup 5น่าจะเก่งกว่านะแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ Crystal maiden sup 4เพราะมันรวย ผมอยากออกแบบบิง BKB Aghanim อะไรเงี้ย แต่ถ้าแนะนำเนี่ยไปเล่น sup 5ซะ Crystal maiden นะ แต่ถ้าอยากเดินสายคนรวยก็ตามมาได้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตที่ค่าสถานะ Clarity ผมเนี่ยจะเห็นว่า mana ผมเต็มไปแล้วนะเว้ยแต่ว่า Clarity เนี่ยยังไม่หมดเลยมันรี mana ทะลุหลอดเลยเว้ยทุกคนคิดสภาพถ้าอยู่เลนล่าง sup 5นะสแปมยับอ่ะถ้าใครคิดภาพไม่ออกก็นึกสภาพไอ้อ้วน ogre ที่ผมเคยลงคลิปไปก่อนนะเนี่ย อันนี้มันสแปมแล้วแรงถูกป่ะอันเนี้ยสแปมรัวๆ ทางล่าง skill build ก็จะเป็น skill 2มา2ขั้นนะครับแล้ว skill 1มา1ขั้นเวล4เนี่ยค่อยอัพ3นะเวล2ไม่ต้องรีบอัพ3ครับเพราะว่าเราใช้ Clarity เนี่ยยังไงก็ mana เกินอยู่แล้วเอา1กับ2มาใช้เป็นตัว damage เผื่อฆ่าคนได้นะ ตานี้เนี่ยช่วง lane phase ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกเพราะว่าผมเนี่ยไปช่วยเลนกลาง fail แล้วก็ตายกัน2คน <laughs> ทั้งผมทั้งเลนกลางเลยแล้วผมกลับเข้ามาเลนตัวเองเลนกลางอีกฝั่งก็มาซ้ำศพผมอีกรอบหนึ่ง ก็ถือว่าเปิดตัวได้ไม่สวยเท่าไหร่แหละ แต่ว่ายังดีที่อีกฝั่งก็มาได้อีกรอบนึงนะได้ tier หนึ่งอีกรอบหนึ่งทำให้ผมเนี่ยกลับมาเลเวล6ได้ ช่วงเวลาที่ Crystal maiden เลเวล6เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผมชอบที่สุดละเพราะว่ามันใช้ ulti เนี่ยฆ่าคนได้คือเราอัพ2มานำแช่แข็งแล้วก็กด ulti อะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแม่งตายทุกรายเว้ย
Double kill.
ช็อตนี้ก็เป็นช็อตที่ผมถือว่าสวยในฐานะผู้เล่นโซโล่ไต่ rank ด้วย support เลยนะครับเพราะว่าผมเคลียร์ creep เสร็จผมพยายามจะเปลี่ยน position ตัวเองให้อีกฝั่งไม่เห็นครับหลบไปหลังต้นไม้นะแล้วก็เข้าไปในจุดลึกๆที่ทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถ skill ได้ทันทีโดยที่ผมเนี่ยไม่รู้หรอกว่า Timbersaw เนี่ยมันจะมาหรือเปล่านะแต่เราทำเป็นนิสัยอะแล้วเราเช็คแล้วเลนกลางเลนล่างนะมีคนอยู่มีโอกาสสูงครับที่ Timbersaw เนี่ยจะ warp มาด้านบน ผมกับ Timbersaw เนี่ยไม่ได้นัดกันไว้นะเว้ย โอกาสที่เกิดขึ้นเลยมันคือโอกาสที่เราสร้างด้วยตัวเราเอง ช็อตนี้ก็เป็นช็อตที่ผมเห็นแล้วแหละว่าในป่าเนี่ยมันมีเรื่องอยู่เว้ยแต่ว่าผมเนี่ยกำลังจะได้ blink ก็เลยแบบเชื่อขอ blink ก่อนแล้วกันนะค่อยเข้าไปช่วยครับจะเห็นว่าผมกดแช่แข็ง creep ไปแล้วก็วิ่งออกมาเลยแล้วกดซื้อ blink แต่ว่า creep ตัวนั้นมันไม่ได้ผมกลายเป็นว่าซื้อ blink ไม่ได้ครับ แต่ว่ามันจะเป็นต้องเข้าไปช่วยเพื่อนละก็เลยต้องรีบวิ่งออกไปก่อนนะ ช็อตนี้ก็เหมือนเดิมครับกด2 ulti แล้วก็เราเห็นแล้วครับว่าก่อนนั้นเนี่ยเลยแฉกมาจ่าย stun ไปแล้วนะไม่ต้องกลัวมัน stun เราได้ครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมเล่น Crystal maiden ผมจะออกเป็นกลองนะครับมาช่วยเสริมทีมในช่วงต้นถึงกลางเกมแต่ว่าตอนนี้ผมประเมินทีมแล้วผมรู้สึกว่า ออกกองมาก็น่าจะไม่มีประโยชน์และไม่น่าจะช่วยเชี่ยอะไรได้ เพราะว่าอาการมันค่อนข้างหนักอยู่ก็เลยแบบ ไปวัดดวงด้วย blink ulti มุมดีๆแล้วก็หรือว่าหาจังหวะดีๆดีกว่านะครับบิน blink BKB แล้ว Aghanim ไปเลย การปรับเปลี่ยน item ตัวเองเล็กน้อยเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์เนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะทำบ่อยๆนะพยายามหาจุดแข็งตัวเองแล้วก็ดูว่า item ชิ้นไหนเนี่ยจะทำให้เราเก่งในช่วงไหนได้บ้างนะเราอยากเล่น timing ไหนถ้าเป็น blink อย่างเงี้ยก็จะเป็น timing ที่แบบ เรา ไปรอเล่นตอนกันบ้านหรืออะไรพวกเนี้ยซะมากกว่าอะไรเงี้ย เข้านาทีที่ 20 ครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างเสียเปรียบนะ เพราะอีกฝั่งเนี่ย kill เยอะกว่า เงินเยอะกว่าครับ ตอนนี้อีกฝั่งก็เริ่มไถป้อมแล้ว แต่ว่าทีมเหมือนจะอยากกันนะครับ ผมก็เลย TP ไปก่อนเลยนะ ตรงจุดนี้ก็จะเห็นว่าผม skill 1ก่อนนะเว้ย ไม่กด skill 2ก่อน เพราะถ้ากด skill 2เนี่ยจะเป็น skill เล็งเป้าครับ มันจะเผยตำแหน่งของเรานะ ยืนรออยู่แวบหนึ่งครับ รอให้ DK เนี่ยมันเสีย stun เสียปุ๊บ2พับ ulti เลย เดินขึ้นมาบอร์ดตามภาษา support ทั่วไปนะ อยู่ดีๆเลยแฉกมันก็ blink มา หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันมี vision ครับ มันเห็นเราเดินมาแถวนี้นะ เดาว่าอยู่บนเนินครับ แต่ว่าปักไปไม่เจอแสดงว่าอยู่ด้านหน้าแม่น้ำอะนะ แถมด้วยแฉกเนี่ยมันก็ blink มาหาเราอีกรอบด้วย แสดงว่าตรงนั้นมัน vision ชัวร์100%นะครับ แต่ว่า พอเราอยู่ด้านบนตรง high ground เนี่ยเรามี vision ของเราเอง เราใช้ sentry เช็ค vision อีกฝั่งอีกฝั่งมันไม่มีนะ ก็ไม่จำเป็นต้องกลับสักทีเดียวนะ รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน fight ที่กำลังเกิดขึ้นครับ สุดท้ายแล้วทีมผมได้เปรียบก็จับคนได้เพิ่มอีกหนึ่งคน เกือบจะจับ snipe ได้ด้วยนะ แต่ว่าอีกฝั่งมีชาร์จ ในที่สุดก็ได้ BKB ครับ ช่วงเวลาสำคัญ Crystal maiden ช่วงเวลาที่เราจะ ulti โดยที่ไม่มีใครสามารถมาขัดเราได้ เอาจริงช็อตเนี้ยผมกะจะแช่แล้วกด ulti ใส่เลยแฉกให้มันตายๆไปเลยเว้ย ไม่คิดว่าตัวของ DK มันจะตีจนผมตายได้ใน2ฮิต อะไรวะเนี่ย ดูมาถึงตรงนี้คงคิดว่าทีมผมเนี่ยกำลังได้เปรียบถูกป่ะ แต่ไม่ว่ะ ทีมผมยังกากหมาเหมือนเดิม ช็อตที่สู้ชนะเนี่ยก็ไม่ได้ช็อตกันบ้านนะ อีกฝั่งมันก็ฟาร์มเหมือนเดิมแล้วก็ไปเอา Aegis มาได้ละเป็น Aegis รอบที่2ด้วย แต่ไม่ต้องกลัวไปเวลาที่เล่น Dota เนี่ย ไม่ว่ายังไงนะเว้ย เวลาที่การ high ground เนี่ยเราได้เปรียบอยู่ละ ถ้าคุณมี skill พร้อมทุก skill แล้วก็มี item สำคัญสำคัญที่ต้องใช้ ใช้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งไหนนะก็ควรจะฟาร์ม creep หา item สำคัญให้ตัวเองให้ได้ เวลาที่การ high ground เนี่ยเราได้กันได้เต็มที่นะ ตอนนี้ผมก็ได้ blink BKB แล้ว Shard มาใช้ในการกัน high ground แล้ว ตอนนี้ถือว่าพร้อมมากเลย ถึงแม้ว่าฝั่งจะมี Aegis มีเงินที่เยอะกว่าเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าเรามี item สำคัญของเราละ จะไม่ให้คนกันได้เปรียบได้ไงอ่ะเนี่ยมี buyback ฝั่งเราก็มี2ชีวิตครับเป็น
Mega kill.
Aegis ของคนรวยใช้ตังค์แก้ปัญหาแม่งเลย
They're unstoppable. Double kill. Killing spree.
ช็อตสุดท้ายช็อตปิดเกมครับอีกฝั่งตอนนี้มันก็เริ่มจะมึนๆแล้วเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะทะเลาะกันเองอะ เวลาที่คนเราเนี่ยมันมัวแต่พิมพ์ด่าเนี่ยมันก็จะไม่มีเวลามาดูเกมอะสุดท้ายก็เดินมึนๆเข้ามาในบอร์ดก็ตายกัน
That was unreal. Ownage, Menage. A dominating performance.
ทางฝั่งของดักเซียครับจิตใจแตกสลายบอก GN ไม่ต้องบอกหรอกเพื่อนพวกมึงตายหมดแล้ว พวกมึงจบแล้ว